ท่านยมเตือนตลอดว่าห้ามพูดเรื่องนี้ที่ไหนมันคือยังไงพี่ไม่เข้าใจ
ขอแล้วค่ะว่ามันเป็นช่วงที่ปายอึดอัดมาพอสมควรแล้ว
ยอมรับไหมว่าการตัดสินใจไปบวชจะเป็นการตัดสินใจที่อาจจะไม่ได้คำนึงถึงหลายปัจจัยแล้วก็เป็นบทเรียนของชีวิตครั้งสำคัญ
จริงค่ะ ปายถือว่าปายคิดน้อยมาก ไม่คิดว่าจะยากขนาดนี้ ทำให้หนูเข้าใจหลาย ๆ อย่าง ไม่ว่าคำว่าผ้าเหลืองร้อนวันทำกฐินเงี้ยค่ะ ท่านก็มาแล้วก็เรียก พูดเลยบอกว่าสึกได้ไหม เพราะว่าเธอทำให้พระพุทธศาสนาเสื่อมเสีย หนูทำขนาดนั้นเลยเหรอ หนูทำอะไรผิด
การมาเจอกับหมอปลายทุกครั้งเนี่ยมันจะเป็นเรื่องสำคัญ
ค่ะ
ที่พี่น้องชาวไทยจะได้มีโอกาสฟังเนาะ
ค่ะ
แล้วก็จะบอกว่าครั้งนี้เนี่ยอาจจะเป็นครั้งสำคัญยิ่งกว่าเพราะจะมีเรื่องที่หมอปลายไม่เคยพูดมาก่อน
ค่ะ
แล้วก็เป็นเรื่องที่วูดดี้ทราบมาว่าท่านยมก็ไม่เคยให้หมอปลายพูดที่ไหน แล้ววันนี้จะมีเรื่องที่พี่เชื่อว่าหมอปลายอยากพูดเกี่ยวกับเรื่องของการไป บวชแล้วเกิดอาการแพนิคและซึมเศร้าซึ่งเรื่องนี้ก็ไม่เคยเปิดใจ
ค่ะ ใช่ ค่ะ
ซึ่ง อยากให้พี่น้องชาวไทยได้รับรู้
ค่ะ
แล้วก็แน่นอนการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญของหมอปลายซึ่งทั้งหมดเนี่ย
ค่ะ
เรามีเวลา จำกัดมากในการออกอากาศ
ค่ะ
แต่พี่ขอลงดีเทลเท่าที่พี่สามารถทำได้เอาเรื่องแรกก่อนดีกว่า
ค่ะ
มันมีเรื่องสำคัญที่ทีมงานบอกวูดดี้มาว่า หมอปลายได้ถามท่านยม
ค่ะ
แล้วท่านยมเตือนตลอดว่าห้ามพูดเรื่องนี้ที่ไหนมันคือยังไงพี่ไม่เข้าใจแต่ทำไมวันนี้ท่านยมยอม
ขอแล้วค่ะว่าด้วยอะไรหลาย ๆ อย่างที่มันมีความเปลี่ยนแปลง ก็เลยแบบว่าอยากที่จะอธิบายให้หลาย ๆ คนเข้าใจ
เรามาฟังกันเลยดีกว่า ตอนนี้สิ่งที่เราจะต้องรับรู้ เหตุการณ์บ้านเมืองหรืออะไรก็ตามที่มันขึ้นมาเนี่ยมีอะไรบ้างที่หมอปลายคิดว่ามันเป็นเรื่องสำคัญที่พี่น้องชาวไทยต้องรับรู้ณตอนนี้
ก็หลัก ๆ เลยนะคะ คือเรื่องเศรษฐกิจค่ะ เรื่องเศรษฐกิจ ตั้งแต่วันนี้ที่เราคุยกัน หลังจากนี้ไม่ดีขึ้นแน่นอน ตีไปเลยประมาณปีครึ่งค่ะ
ค่อนข้างแรงเหมือนกันเนาะ
ค่อนข้างแรงค่ะ
แม้ถ้าเราฟังแล้วเราก็จะรู้สึกว่าแบบมันเหมือนกับ ไม่มีโอกาสอะไรเลยใดๆทั้งสิ้น
แล้วต่อไปเนี่ยมันจะมีประเทศที่เกิดสงคราม นะคะ แล้วก็มีการอพยพหรือมีการหนีแล้วมาตั้งรกราก ประเทศเราเนี่ยจะเป็นประเทศแรก ที่เขาคิดกันเลยว่ามันจะเป็นถิ่นฐานที่ดี แล้วก็ที่ดินสวยๆ บ้านที่เป็นบ้านมือสองที่ตอนนี้คนพยายามขายกันเพื่อเอาเงินมาหมุนใช้ในชีวิตปัจจุบันเนี่ยค่ะ จะกลายเป็น อีกส่วนหนึ่งที่ต่างชาติเขาเข้ามาซื้อได้ง่าย แล้วก็ถือว่าเป็นเศษเงินของเขาเลย
ถ้าย้อนกลับไปครั้งล่าสุดที่เราไม่มีรายได้
ค่ะ ค่ะ
ถ้าจะไม่มีกินคือตอนโควิด
ใช่ค่ะ
เปรียบเทียบให้ฟังว่าสิ้นปีปีหน้ากับโควิดมันแตกต่างกันยังไง
อืม คือตอนโควิดอะค่ะมันเหมือนกับเรารู้สภาพว่าเราไม่สามารถออกจากบ้านได้ Grab ยังทำงานได้การสั่งของที่เอารถมาส่งยังสามารถทำได้ยังเกิดขึ้นภายในประเทศแต่ช่วงปลายปีเนี้ยค่ะก็คือ จีนก็เข้ามาเปิดแอปของตัวเองอันนี้ปายไม่รู้นะอันนี้แอปพูดแล้วขนลุกเปิดแอปของตัวเองแล้วก็แทนที่คนจีนจะสั่งอาหารไทย กลายเป็นคนจีนสั่งอาหารจีนจากแอปจีน หรือคนจีนสั่งอาหารไทยจากแอปจีน อะไรแบบเนี้ยค่ะคือทุกอย่างเนี่ยมันจะกลายเป็น ซอสของเขาทั้งหมดไม่ใช่ของคนไทยมันก็เลยเหมือนกับว่าคนไทยที่สมมุติปายอยากทำก๋วยเตี๋ยวขายอย่างเงี้ยค่ะปายไม่รู้ปายจะไปขายใครแล้วคนไทยที่อยากจะมาซื้อมันไม่มีเงินต้องประหยัด ผักก็แพงหมูก็แพง เนี่ยเราจะเจอช่วง แบบนี้กันหมดเลย ใช่
เห็นอะไรครับ
เห็นคนฆ่าตัวตายเยอะค่ะ ใช่อันนี้คือสิ่งที่ปายคิดว่าท่านยมพยายามจะสื่อก็คือทุกอย่างมันลิงก์กันมาหลักที่สุดก็คือคนเสียชีวิตคนฆ่าตัวตาย เพิ่มขึ้นแล้วก็จะเห็นเรื่องของการที่มีไฟไหม้ เยอะแบบรุนแรง มากกว่าที่ผ่านมาอีกซึ่งไฟไหม้อาจจะไม่ได้เป็นแค่ ประกันหรือ accident แต่มันอาจจะมีเรื่องของการที่ของมันเก่าแล้วเราไม่มีเงินที่จะมาซ่อมบำรุงมันก็เลยเกิดเหตุขึ้นอีก มันจะเป็นเรื่องแบบนี้เยอะมากเลย
หมายถึงว่าไฟไหม้จากการตั้งใจ
มีตั้งใจด้วยแล้วก็ ประเภทที่ว่า ใช้อะพยายามใช้แต่ของมันเก่ามันเสื่อมแล้วแล้วก็ไม่ได้เช็กสภาพซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยการทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่ใช่ไหมคะมันจะต้องมี เรื่องของความปลอดภัย มาเป็นหลักแต่ว่าเราขาดตรงนั้นเป็นสิ่งที่ก็ห่วงอยู่เพราะว่าเราก็คนไทยเนาะคะทำมาหากินอะไรก็ค่อนข้างยากถ้าอยากจะรวยอยากจะทำอะไรอย่างเงี้ยเราจะต้องไปสู้กับคนนอกประเทศที่เข้ามาทำในประเทศ ต่อไปนี้โรงแรมก็จะกลายเป็นคนต่างชาติเข้ามาเป็นพนักงาน คนไทยทำอะไร
แต่เราก็ต้องฝากความหวังไว้บ้างเนาะไม่งั้นเดี๋ยวคนดูคลิปนี้อาจจะหวั่นไหวมาก
ใช่ค่ะ อืม ค่ะ
คืออย่างน้อยสำหรับพี่เอง
ค่ะ
เรารู้สึกว่าทุกวิกฤตย่อมมีโอกาส
อืม จริงค่ะ
และเราก็เห็นที่ผ่านมาเนี่ยทุกวิกฤตก็มีคนที่ได้
ค่ะ ใช่ค่ะ
คือเราไม่สามารถบอกว่า
อืม
ปลาทำนายว่ามันจะไม่มีกิน
อืม อืม
แล้วชีวิตคุณจะเป็นแบบนั้นคือ
อืม
ดูคลิปนี้ไปอ่ะ จะสามารถทำให้ตัวเองระวังตัวมากขึ้น
ถูกต้องค่ะ
และหาโอกาสมากขึ้น
ใช่ค่ะคือที่ปายพูดมาทั้งหมดเนี่ยค่ะปายไม่ได้อยากให้มันเกิดแต่มันคือสิ่งที่ปายอยากพูดชัดๆเพื่อให้ระวังได้ถูกจุด
อืม
เราจะได้รู้เลยว่าเนี่ยมันจะมีคนต่างชาติเข้ามาเพราะฉะนั้นภาษาคือสิ่งสำคัญ
อืม
ข้าวยากหมากแพงเราต้องปลูกผักให้ได้
อืม
นะคะเรื่องไฟ เราไม่อยากมีเหตุว่าเราจะอยู่หน้าข่าวว่าตรงนี้มันเกิดเหตุระเบิดหรือมีไฟเกิดขึ้นเราก็ดูแลปรับปรุงให้ดีเนี่ยค่ะจริงๆพี่วูดดี้พูดถูกเลยเราต้องมาปรับเพื่อหาโอกาสให้ตัวเองเพื่อเอาสิ่งที่มันจะเกิดเนี่ยให้มันเกิดช้าที่สุด
อืม เราคิดว่าตอนโควิดมันเป็นการซ้อมใหญ่พี่ว่านะ
อืมค่ะ
แล้ววันนี้ทุกคนก็ต้องเตรียมตัวกันแล้วว่ามีช่องทางมีลู่ทางวิธีการในการทำมาหากินหรืออย่างคือออนไลน์เนี่ยอยากจะบอกว่าเป็นพื้นที่ที่คนสามารถ
อืม อืม
ได้โอกาสเยอะมากในการทำมาหากินแต่เราจะต้องเห็นมันเข้าใจมันแล้วต้องเดินหน้าไปกับมันอะเนาะไม่สามารถอยู่เฉยๆได้
ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็ยุค Baby Boomer เนาะยังเยอะอยู่ทีเนี้ยเราตามโลกไม่ทันอันเนี้ยคือสิ่งที่ห่วงอีกจุดหนึ่งถามว่าเตรียมตัวไหมไม่ได้เตรียมตัวใช่ไหมคะที่เราคุยกันตอนนั้นเนาะปายก็ยังทำงานทำอะไรอยู่ถึงเวลาก็โอเคไปพอไปปุ๊บเนี่ยปายก็คิดว่ามันเหมือนการที่เราบวชชี เหมือนบวชพระผู้ชายไทยยังบวชพระได้หลายครั้งเลย เราไปบวชตรงนั้นก็คงไม่น่าจะลำบากหรือว่าไม่น่าที่จะเจออะไรขนาดนั้นก็ไปแต่ตัวไม่ได้เตรียมใจ <chuckles> แพ็กของอะไรก็นิดๆหน่อยๆพอไปถึงปุ๊บเนี่ยค่ะสิ่งที่มันทำให้ปายรู้สึกว่าชีวิตมันดาวน์ที่สุดก็คือไฟไม่มี ไฟไม่มี11ชั่วโมงจากที่เรามีแสงแดด ที่นู่นเป็นเมืองที่เหมือน humid อะค่ะมันจะแฉะๆครึ้มๆตลอดแล้วก็ไม่มีไฟ ไม่มีไฟทีนี้พอจะเข้าห้องน้ำหรือจะนอนจะใช้ชีวิตอะค่ะมันอยู่แต่ในห้องแคบๆถามว่าปฏิบัติธรรมได้ไหมเราปฏิบัติธรรมได้แต่ด้วยเวลาที่จิตเราตื่นปุ๊บเนี่ยเราเห็นแค่ความมืด มันมืดตลอดเดินเข้าห้องน้ำก็มืดอะไรก็มืดมันเลยรู้สึกว่าแบบเราพยายามกดอารมณ์ของเราให้มันอยู่ในจุดที่ต่ำที่สุดแล้วพยายาม control ชีวิตตัวเองให้ได้ณเวลานั้นแล้วก็พอมันมีเหตุการณ์อะไรเข้ามาอย่างเช่นเรื่องพนักงานเรื่องของการทำงานอะไรที่เมืองไทยที่ปายยังต้องดูแลอยู่บ้างบางส่วนเงี้ยค่ะเราก็พยายามที่จะตัดออกแต่มันตัดไม่ได้ พอตัดไม่ได้ปุ๊บเนี่ยเราก็พยายามที่จะเคลียร์อะไรเพื่อให้ทุกอย่างมันง่ายที่สุดณเวลาที่ไปอยู่ที่ศรีลังกา เหตุที่นู่นยังไม่จบเนื่องจากไฟอาหารไม่มี อาหารไม่มีชนิดที่แบบว่าต้องขุดมันน่ะค่ะ
อืม
ขุดมันแล้วก็แบบเขย่าต้นมะพร้าวเอามาทำฟืนน่ะเพราะว่าเขาเกิดช่วงที่มันมีเหตุการณ์หนักๆอยู่ตอนนู้นใช่ไหมคะมันก็เติมน้ำมันไม่ได้ประมาณ3วันคนเขาต้องรอกัน3วัน5วันแก๊สก็เติมไม่ได้เราจะออกไปนอกวัดก็ไม่ได้แล้วคือเราไม่ได้เกิดมาเพื่อ ความทุกข์ขนาดนั้นแล้วเราไม่ได้เตรียมใจว่าเราจะไปเจอสภาพนั้นห้องน้ำเอยทุกสิ่งทุกอย่างพอรวมแล้วต้องใช้เงินเท่าไรเพื่อที่จะทำให้ห้องน้ำสะอาด ทำให้เตาใช้ได้เวลาที่ไม่มีไฟไม่มีแก๊สเราหาตัวชาร์จหาอะไรต่ออะไรทุกอย่างมันมีปัจจัยทั้งหมด ก็เกิดในเรื่องของการที่ว่า ท่านก็มาพูดกับเราขอให้ช่วยในเรื่องของการดูแลวัด
อืม
ค่ะก็เลยกลายเป็นหลังที่2ที่ปายจะต้องดูแล ในช่วงที่เราไม่ได้ทำงาน
อืม
โอ้โฮเยอะเยอะมากหลายหลายล้านเลยที่ไปลงตรงนู้นแล้วก็ มันไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรขณะที่ เราสร้างที่เมืองไทยปายก็นั่งดูนั่งคุมทุกอย่างแล้วมันเกิดความเครียดค่ะ
อืม
เกิดความเครียดเกิดความกดดันแล้วก็รวมกับที่ว่าพอไปที่นู่น เขาก็พูดกันว่าเป็นผู้หญิงไทย มาบวชก็จะมีผู้หญิงไทยที่ไปบวชตรงนั้นน่ะอีกประมาณ2คนขอเรียกคนแล้วกันไม่ได้อ้างอะไร ก็วันทำกฐินเงี้ยค่ะท่านก็มาแล้วก็เรียกไปแล้วก็ ขอพูดเลยบอกว่าสึกได้ไหม เพราะว่าเธอทำให้พระพุทธศาสนาเสื่อมเสีย หนูก็แบบหือ หนูทำขนาดนั้นเลยเหรอหนูทำอะไรผิดเพราะว่าทั้งงานกฐินนั้นก็คือหนูจัดการทุกอย่างเอาเงินให้วัดทำทุกอย่างทั้งหมดเลยที่นอนอยู่ในโบสถ์ทุกอย่างหนูก็ทำใหม่ทั้งหมดแล้วก็อยู่ดีๆมาพูดกับหนูแบบเนี้ยแล้วหนูก็ หือมันยังไงณเวลานั้นพูดอะไรไม่ได้ได้แต่เงียบได้แต่กราบกราบ3ทีแล้วก็เดินออกเสร็จแล้วก็มีอีกหนูกลับมาเมืองไทยมาหาหมอ ท่านโทรมาบอกว่ามีผู้หญิงที่บวชอะ เขามานอนที่วัดเขาบอกว่าเขาจะไม่กลับถ้าไม่เจอหนู และที่วัดลำบากมากเพราะไม่มีข้าวให้ หนูก็เฮ้ยมันขนาดนั้นเลยเหรอแล้วเราจะต้องไปเจออะไรอีกอย่างเงี้ยค่ะก็กลับไปที่วัดก็เจอสภาพที่เขา รอรุมเลยเขาบอกว่ามารอดูหน้า ทั้งๆที่ไม่มีผมกันเนี่ยนะ มารอดูหน้าแล้วก็ ปัญหาเยอะแยะพูดนู่นนี่นั่นแล้วก็ว่าหนูก็อธิบายให้ฟังว่าทำไมหนูต้องบวชอะไรเงี้ยหนูอยู่แค่นี้ต่างคนต่างอยู่ก็กว่าจะเคลียร์กันได้กว่าจะอะไรกันได้ก็เลยเหมือนว่าหนูอยู่ตรงนั้นมันก็แทนที่จะได้รับความสงบสุขมันไม่ได้ความสงบมันได้ความเครียดกลับมา เราก็เลยพยายามที่จะไปที่อื่น
ตอนไหนที่เรารู้ว่าเราซึมเศร้าแล้วใครเป็นคนวินิจฉัยและ
ค่ะ
panic มันมายังไง
คือ panic กับซึมเศร้าหนูว่ามันมาตอนที่ไฟดับ แล้วก็พอท่านโทรมาปุ๊บหนูกลัวหนูสะดุ้งเลยเห็นชื่อปุ๊บมีเรื่องอีกแล้วมีเรื่องอีกแล้วไม่มีเรื่องก็ขอตังค์ไม่มีเรื่องก็ขอตังค์มันมีแต่แบบเนี้ยค่ะ
panic อาการมันเป็นยังไง
ก็คืออยู่ดีๆมันหายใจไม่ออกพอนอนๆอยู่แล้วแบบมันอึ๊กขึ้นไปเลยแล้วเหมือนจะตายอะค่ะ
อืม อืม อืม
บางทีรู้สึกว่าเหมือนมันมีน้ำไหลอย่างเงี้ยแล้วมันจะช็อกตายตลอดเวลาก็ต้องมานั่งสมาธิเพื่อให้แบบมันเคลียร์ออกได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าด้วยสภาพตรงนั้นน่ะมันมืด แล้วมันน่ากลัวมันมีเสียงหมามันไม่มีผู้ชายคอยคุมไม่มีการ์ดไม่มีอะไรเลยมันยิ่งทำให้อาการมันขึ้นเข้าไปอีก ก็เลยกลับมาเมืองไทย
เป็นอยู่นานไหม
หลาย
มาแบบโดยที่ไม่ตั้งตัวไหมบางที
ไม่ตั้งตัวเลยไม่รู้เรื่องเลยค่ะคือนั่งสวดมนต์อยู่ดีไฟดับปุ๊บทีนี้เริ่มช็อกแล้ว
อืม
เริ่มแบบยังไงอย่างเงี้ยค่ะก็ตาเหลือกเลยก็
อืมอืม
ช่วงนั้นไม่รู้ว่ามันคืออะไร ก็เลยต้องโทร
ไม่รู้ว่ามันคือ panic
ไม่รู้ค่ะ
เออ
ใช่ อืมแล้วก็ซึมเศร้าก็คือร้องไห้เลย ไม่รู้อาการแต่อยู่ดีๆแบบทำไมมันเศร้าแบบนี้ทำไมอยู่ดีๆมันก็เออมันก็ยังปกติอยู่ดีๆก็เศร้าแบบพรึบไปเลยอะไรแบบเนี้ยค่ะก็เลยมาหาคุณหมอแล้วคุณหมอก็บอกว่าเออเป็นแล้วแหละ <chuckles> ใช่ก็ให้ลองทานยาทานยาเสร็จแล้วก็ คือบวชเราก็พยายามสวดมนต์นั่งสมาธิไปด้วยแล้วก็ย้ายจากที่ศรีลังกาค่ะไปอยู่ที่มาเลย์ก็ยังไม่เจอไฟดับไม่เจออะไรบรรยากาศมันก็ดีขึ้นร่างกายมันก็เลยดีขึ้นจิตใจก็เลยดีขึ้น
อืมท่านโยมบอกอะไรไหมเกี่ยวกับเรื่องนี้เรื่องความป่วยของเรา
คือจริงๆเรื่องป่วยเรื่องอาการแบบเนี้ยหนูคิดว่ามันเป็นสิ่งที่หนูอะควรจะเจอมาตลอดอยู่แล้วแต่ว่าหนูอะอยู่ในความที่กดดันกดชีวิตตัวเองมีแต่คนอื่นตลอดไม่มีตัวเองเลยพอมาบวชปุ๊บเนี่ยมันได้อยู่กับตัวเองอะค่ะมันเลยระเบิดออกมา
อื
ใช่ค่ะ
ม
อืม <chuckles>
แล้วตอนนี้สถานการณ์เป็นยังไงครับ
ตอนนี้ดีมากค่ะตอนนี้ดีขึ้นมากมีความสุขแล้วก็ happy แล้วก็รู้แล้วว่าตัวเองอะ ควรอยู่ในจุดๆไหนมากกว่าอืม
ยอมรับไหมว่าการตัดสินใจไปบวชมันถือว่าถึงแม้มันเกิดขึ้นแล้ว
ค่ะ ค่ะ
แต่เป็นการตัดสินใจที่อาจจะไม่ได้คำนึงถึงหลายปัจจัย
ใช่
แล้วก็เป็นบทเรียนของชีวิตครั้งสำคัญ
จริงค่ะปายถือว่าปายคิดน้อยมาก
อืม
ไม่คิดว่าจะยากขนาดนี้แล้วก็ทำให้หนูเข้าใจหลายๆอย่างไม่ว่าคำว่า ผ้าเหลืองร้อน
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะสิ่งที่ไม่ควรทำคำว่าอันตรายสำหรับการเป็นผู้หญิงคนเดียวการใส่ผ้าจีวรแล้วเดินทางมันลำบากขนาดนั้นหนูไม่ได้คิดเลยพอถึงเวลาไปเผชิญจริงๆแล้วมันรู้สึกชีวิตมันยุ่งยากอืมแต่ว่า
อืม
ปายถือว่าปายตัดสินใจไม่ผิดปายมีความสุขแล้วปายก็ขอบคุณที่